วันนี้ตั๊กจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะทุกคน อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ลงมาทานอาหารเช้าที่ล็อบบี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนฮอทดอกกับไข่อะไรไม่รู้นะคะทุกคน พอกินอาหารเช้าเสร็จก็ขึ้นไปเล่นที่ห้องนะคะ ทุกคนรอเวลาเช็คเอาท์นะคะ ก็เดินลงมาถ่ายรูปบ้างนะคะ ทุกคนวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลับประเทศไทยแล้วนะคะ เช็คเอาท์เป็นเที่ยงนะคะ ทุกคนก็เรียกแท็กซี่ให้มารับนะคะ ส่งที่สนามบินค่ะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จตั๊กก็ขึ้นมาเอากระเป๋านะคะ ทุกคนลงไปเช็คเอาท์ด้านล่างนะคะ ก็แท็กซี่ก็มารับที่หน้าโรงแรมนะคะ ทุกคนก็นั่งมาที่สนามบินอิสตันบูลค่ะ พอเดินทางมาถึงสนามบินอิสตันบูลก็เดินเข้าไปข้างในเลยนะคะ ทุกคนเดินเข้ามาทุกคนก็จะเจอเขาเรียกว่าสแกนกระเป๋านะคะ ทุกๆกระเป๋าเลยนะคะ ยังไม่ได้เช็คอินตอนนี้นะคะ พอเช็คกระเป๋าเสร็จนะคะ ทุกคนก็รับกระเป๋ามาก็เดินมาที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ flight บินตักจะเป็นรอบสี่โมงเย็นยี่สิบห้านาทีนะคะ ทุกคนบินไปที่ดูไบก็ไปที่ พี สิบสี่ ถึง พี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนไม่ต้องจำอะไรมากเลยนะคะ ไปที่สนามบินจำแค่หน้าจอตรงนี้แล้วก็เวลาบินของเราแล้วก็เราบินไปที่ไหนนะคะ เดินไปที่จอเลยค่ะทุกคนแล้วเราจะรู้เองว่าเราควรไปที่ gate ไหนนะคะ พอได้ boarding pass มาแล้วนะคะ เช็คอินเสร็จแล้วตักก็เดินมาที่ตมค่ะทุกคนก็ได้สแตมป์นะคะ ผ่านตมมาแล้วตักก็จะไปกินอาหารนะคะ ทุกคนเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเงิน สี่ร้อย ลีราตุรกีนะคะ ทุกคนเป็นเงินไทยก็ แปดร้อย บาทนะคะ ทุกคนได้ boarding pass มามันก็จะบอกว่าได้ gate อะไรนะคะ ทุกคนก็จะเดินไปที่ เอ สอง บี นะคะ หรือถ้าใน boarding pass ยังไม่บอก gate ตักก็ไปดูที่หน้าจอนะคะ ทุกคน พอเดินมาถึง gate A นะคะ มันก็จะมี เอ หนึ่ง เอ สอง แบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ทุกคนตักก็จะเดินไปที่ เอ สอง บี นะคะ เข้าผิดประตูค่ะทุกคน ครั้งนี้ตักก็ได้นั่งเป็นเครื่องบินลำใหญ่อีกแล้วนะคะ ตักก็จะเดินทะลุไปทางนี้เลยนะคะ ที่นี่เวลาเขาเรียกขึ้นเครื่องเขาเรียกพร้อมกันนะคะ ทุกคนแต่ว่ายืนคนละแถวนะคะ First Class ก็ยืนอีกแถวหนึ่งนะคะ กับ Business Class ชั้นประหยัดก็ยืนอีกแถวหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ก็จะนั่งเครื่องจากสนามบินอิสตันบูลไปลงที่สนามบินดูไบนะคะ ใช้เวลาบินสี่ชั่วโมงค่ะทุกคนก็ไม่ยากนะคะ เวลาต่อคือไปสนามบินดูไบก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องนั่งรถไฟฟ้าขึ้นลิฟต์ไปอะไรแบบนี้นะคะ คนที่ไปครั้งแรกมันก็จะดูตื่นเต้นหน่อยนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนไปดูที่หน้าจอทุกคนก็จะรู้เองนะคะ แล้วก็ไปตามลูกศรอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีลูกศรห้ามเข้าห้องน้ำนะคะ เป็นลูกศรแดงๆแบบนี้นะคะ พอเครื่องขึ้นบินสุดก็เปิดเขาก็เปิดให้เข้าห้องน้ำได้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็มองขึ้นไปชั้นสองค่ะ ทุกคนก็เห็นเป็นแบบเล้านะคะ นั่งมาได้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนเขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟนะคะปกติตักจะกลัว มากๆเลยนะคะ เวลาต้องบอกอาหารกับเขาว่าอยากได้อะไรตั๊กกลัวฟังไม่เข้าใจนะ แต่ครั้งนี้ตั๊กตั้งใจฟังค่ะทุกคนเขาบอกว่าเนื้อแกะกับข้าวแล้วก็ไก่กับมันฝรั่งนะคะ ตั๊กก็เลือกเป็นไก่กับมันฝรั่งนะคะ ทุกคนเพราะว่าตั๊กไม่กินแกะ นั่งมาประมาณอีกสองชั่วโมงก็ถึงสนามบินดูไบแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เดินออกมานะคะ ก็จะมีคนชี้บอกนะคะ คนที่ต่อเครื่องจะไปทางไหนนะคะ ทุกคนตั๊กถามเขาไปแค่ว่าแบงคอกคำเดียวนะคะเขาก็ชี้บอกเลยจากนั้นตั๊กก็เดินมาดูที่หน้าจอเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสายการบินตั๊กก็จะมาตีสามห้านาทีนะคะ ไปลงแบงคอกแล้วก็ต่อฮ่องกงนะคะ ทุกคนก็บอกว่าให้มา gate C เราก็เดินไปตามอักษรเลยค่ะ ทุกคน C ไปทางไหนนะตั๊กก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์นะคะ ทุกคนแล้วก็เดินมาเข้ารถไฟฟ้านะคะ มันจะเชื่อมต่อกันนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนขึ้นรถไฟมันจะไปส่งที่ C B อะไรแบบนี้เลยนะ พอลงจากรถไฟฟ้าเสร็จตั๊กก็เดินไปดูที่จออีกแล้วค่ะ ทุกคน gate ก็ยังไม่ออกรู้แค่ว่า C นะคะตั๊กก็เดินไปที่ C ก่อนเลยนะคะ ทุกคนก็ไปนั่งรอนอนรอให้ gate ออกนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ จากนั้น gate ก็ออกแล้วค่ะ ทุกคนตั๊กก็จะไปที่ ซี สิบเอ็ด เราก็เดินไปที่ ซี สิบเอ็ด เลยนะคะ ก็ไปนั่งรอที่นั่นนะคะ ทุกคนนั่งรอนานประมาณ สาม ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วตั๊กก็เดินไปเข้าห้องน้ำค่ะ ทุกคนไปลืม iPod ไว้ในห้องน้ำนะคะ ตั๊กก็เดินกลับไปกลับมาซื้อน้ำจนกว่าจะนึกขึ้นได้ก็นานมากๆเลยนะคะ ดีนะคะ ที่ไม่มีคนเอา iPod ตั๊กไปนะคะ จากนั้นเขาก็จะเรียกแบงคอกขึ้นเครื่องก่อนนะคะ มันจะมีไปฮ่องกงด้วย แต่เขาเรียกกรุงเทพให้ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ ทุกคนก็จะนั่งเป็นเครื่องบินสองชั้นอีกแล้วนะคะ ทุกคนตั๊กก็อยู่โซน F ก็ได้ขึ้นสุดท้ายเพื่อนอีกแล้วนะคะตั๊กมาที่สนามบินดูไบครั้งแรกกับครั้งที่สองตั๊กก็ยังกลัวอยู่เลยนะคะทุกครั้งนี้ตั๊กใจเย็นขึ้นนะคะ ทุกคนค่อยๆอ่านค่อยๆแปลด้วยตนเองนะคะ ยิ่งกลัวยิ่งวู่วามนะคะ ทุกคนตั๊กเคยกลัวจนลืมพาสปอร์ตกับโทรศัพท์แล้วนะคะ ที่ดูไบก็นั่งมาที่สนามบินสุวรรณภูมิประมาณหกชั่วโมงนะคะตั๊กก็ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเลยค่ะ ทุกคนมีแต่นอนใช้เวลาเดินทางหนึ่งวันเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ